นะครับแล้วก็อยากจะบอกให้กับ คนที่เริ่มต้น เริ่มต้นในช่วงแรกๆนะครับ ประเด็นก็คือ อย่า ตัดสิน ทรัพย์ไหนเลยนะครับ เพราะว่าทรัพย์ทุกทรัพย์เนี่ยเราไม่ไม่รู้ว่ามี story ยังไงนะครับอย่าไปคิดก่อนว่าเฮ้ย โทรไปแล้วนะครับจะแบบ เป็น agent บริษัทแน่เลย เขาคงจะปฏิเสธเราแน่ๆเลยหรืออาจจะแบบถ้ามีเสียงในหัวแวบขึ้นมาว่าแบบอย่าโทรเลยเขาคง
ค่ะ
ไม่รับเงื่อนไขเราหรอก นะครับให้เราหยุด stop เสียงพวกนี้นะครับและลงมือโทรเลย
ค่ะ
นะครับอย่าคิดเยอะโทรเลยโทรก่อน action ก่อนนะครับ คุณตาเจอไหมเราจะไป flip เนี่ยเราจะ ไปเริ่มยังไง อ่ายังอยู่กับผมไหมฮะคุณอุดมด้วยนะครับ
ใครอยู่กดหนึ่งหน่อยคะ
ใช่ใช่ใช่มัน delay มัน delay ไม่เป็นไร นะครับ ก็เป็นอย่างนี้นะครับจะเริ่มยังไงนะครับก็อยากจะให้ ทุกๆท่านเนี่ยลอง นึกถึงพื้นที่ก่อน ให้นึกถึงพื้นที่ก่อนนะครับ ลองดูว่าจริงๆแล้วเนี่ย พื้นที่ที่เราจะเลือกทำงานด้วยเนี่ยคือพื้นที่ไหน
ค่ะ
นะครับ ผมไม่แน่ใจว่าในคอร์สผมได้บอกเอาไว้หรือเปล่านะครับพื้นที่เราจะเชี่ยวชาญที่สุดเนี่ยคิดว่าเป็นพื้นที่ไหนครับ อ่าคุณตาคิดว่าเป็นพื้นที่ไหน นะครับ
หมายถึงว่าพื้นที่ในการที่เราจะลงไปเล่น flip นะคะ
ใช่ใช่ครับ
หาบ้านหาบ้านมา renovate นะคะ เป็นพื้นที่ไหนนะคะ โค้ชมินคิดว่าเป็นพื้นที่ไหนคะ
ผมมีคำตอบอยู่แล้วนะฮะรอคุณตาตอบ
คุณตาคะคุณตาคิดว่าเป็นพื้นที่ไหนคะ กับใครนะ
กับคุณคุณ คุณ
น้องหมิงนะคะน้องหมิงตอบมาได้ค่ะ
ตากับน้องหมิงนะ อ่าใกล้บ้านของเราเลยนะครับอ่าถูกต้องเลยนะฮะกดหัวใจมาให้คุณตาหน่อยนะ
ค่ะ ใกล้บ้านไหมพี่ ค่ะ ใครอยู่ช่วยเราตอบได้นะคะ
ใช่ก็ใกล้บ้านของเราก็ปักหมุดไปแบบนี้เลยนะครับตกจึ๊กลงไปนะครับและวงกลมออกไปเลยนะครับประมาณสัก
ปักธง ค่ะ
ยี่สิบถึงสามสิบ กิโล
อืมค่ะ
นะครับหรือว่าจริงๆแล้วถ้าเราเชี่ยวชาญพื้นที่ไหนก็สามารถที่จะเลือกเล่นได้
ใช่ค่ะ เพราะอะไรคะถึงต้องเป็นพื้นที่ไม่เกิน
นะครับ
ไม่เกินนี้ ไม่เกิน ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลค่ะ
อ่าทำไมเพราะอะไรพิมพ์มาคุยกันได้
ค่ะ
อ่าคิดว่าเพราะอะไรมีคิดว่าเพราะอะไร
เพราะอะไรเดี๋ยวรอดูเพื่อนๆก่อนดีกว่า
ใช่อามิงคิดว่าเพราะอะไรมิง
ว่าเพราะอะไร
ใกล้บ้านไหมพี่ใช่ครับใกล้บ้านครับหมิง
อืมค่ะ
อืมนะครับสำหรับท่านผู้ชมที่เพิ่งเข้ามานะครับอยู่กับพวกเราช่วงของอสังหาพาเพลินนะครับก็สองทุ่ม ถึงประมาณสามทุ่มนะครับในวันพุธ
ค่ะ
นะครับก็จะไลฟ์ตอบคำถามอย่างเงี้ยประมาณเดือนละครั้งนะครับประมาณอาทิตย์ที่สองของเดือนนะครับแล้วก็ส่วนที่เหลือเนี่ยของวันพุธเนี่ยก็จะไลฟ์พูดคุยประสบการณ์นะครับจาก แขกรับเชิญที่แบบมีความรู้แตกต่างกันนะครับเริ่มเป็นวาไรตี้แล้วนะครับ
ค่ะ อืม
จริงๆแก่นของเราก็คือการรีโนเวทบ้านนั่นแหละนะครับ
ใช่ค่ะ
ใช่
น้องหมิงบอกว่าเรารู้จักพี่
อ่า
เนาะเรารู้จัก หมายถึงว่าเรารู้จักชำนาญการในพื้นที่ area นั้นถูกต้องไหมคะ
area นั้น <laughs> ใช่
ค่ะ
ใช่เลยครับหมิงกดหัวใจให้น้องหมิงได้นะครับ
ค่ะ
เรารู้จักพื้นที่นั้นใช่ครับเพราะว่าเราจะเป็นผู้เชี่ยวชาญในพื้นที่ที่เราอยู่อาศัยจริงไม่จริง
ค่ะ
<coughs> เราจะรู้เลยใช่ไหมครับว่าอย่างแบบหมิงอยู่ที่ไหนนะหมิงอยู่ดอนเมืองหมิงก็จะรู้เลยใช่ไหมว่าเจเล้งอยู่ตรงไหน
ใช่
ใช่ไหมครับ
คนพื้นที่นั้นเป็นยังไงเนาะ
ใช่นะครับ
บ้านหมิงมีอะไรบ้างตรงนี้มีห้างมีอะไรคอนโดมีโรงงานมีโรงเรียน มี
ใช่
ศูนย์ราชการติดอะไรสนามบินหรือเปล่าเนาะ
ใช่นะครับ
อย่างน้องหมิงเขาอยู่ดอนเมืองก็จะติดสนามบินเขาก็จะรู้กลุ่มลูกค้าเขาในแอเรียนั้นรู้พื้นที่ของเขา
อืม อืมอืมใช่ครับ
ค่ะ
ใช่เลยครับก็อย่างถ้าแบบคุณตาเนี่ยอยู่ที่อ่าอยุธยานะครับบางทีเราก็อาจจะแบบ
ค่ะ
ปักจากบ้านเรานั่นแหละเราก็จะรู้ว่ารอบๆเนี่ย เราจะ รู้จักตรงไหนบ้างนะครับเป็นพิเศษเราจะรู้ทุกซอกทุกซอยเลยแหละ
ใช่ค่ะ ค่ะ
นะครับเราจะรู้โดยไม่ต้องแบบไปเซอร์เวย์ด้วย
ใช่ค่ะ
นะครับทีนี้พอเวลาที่เราเริ่มรู้แล้วใช่ไหมครับว่าเราจะเริ่มต้นทำงานที่พื้นที่ไหนเนี่ยหาสามเหลี่ยมทองคำของคุณให้เจอนะครับไม่ต้องออกไปไกล
ค่ะ
นะครับบางทีเนี่ยเขาเรียกว่าไปไกลนะครับเราก็จะแบบมีต้นทุนที่เราแบบค่า factor เหมือนเดิมเลย
อืม
ถ้าเรามีค่า factor แฝงเยอะๆแล้วเราจ่ายออกอย่างเดียวเนี่ย นะครับมันก็จะแบบรู้สึกท้อใจในการทำงานนี้มากๆเลยนะครับพอเราทำไม่ได้เราก็รู้สึกว่างานนี้คงไม่เหมาะกับเรา
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เลิกลาตายจากธุรกิจนี้ไป
ใช่ค่ะ
นะครับซึ่งจริงๆแล้วถ้าเรามีความรู้ที่ถูกต้องเนี่ยก็จะสามารถทำให้เราสามารถลงทุนได้อย่างถูกต้องด้วยจริงๆนะครับหลังจากนั้นนะครับให้เราเริ่มที่จะเป็นคนที่แบบว่าสังเกต
ใช่ค่ะ สังเกตค่ะ
นะครับเคยเห็นป้ายไหมครับที่ผมบอกเอาไว้ในคลาสเนี่ยเวลาเราเห็นป้าย แปะขายบ้านทุกคนคงจะเคยเห็นจริงไม่จริง
ค่ะ
นะครับตามเสาไฟนะครับหรือตามหน้าบ้านคนที่เขาประกาศขาย
ค่ะ
นะครับเคยเห็นไหมครับใครเคยเห็นนะครับพิมพ์เลขสี่ไหมผมดูหน่อยอ่าเรามาพูดคุยกันนะครับเราจะได้ทำความรู้จักกันนะครับ
เลขสี่
อามิงเคยเห็นไหมมิง ใช่ครับคุณตาใกล้บ้านเรานะฮะ ใช่เลยนะครับ ใช่ ก็ เวลาที่เราเห็นป้ายใช่ไหมครับมันก็จะมีป้ายอยู่สองแบบ นะครับพอแยกออกไหมว่าแบบ
ค่ะ
ป้ายไหนเป็นป้ายที่แบบ ป้ายของเจ้าของบ้าน กับป้ายไหนที่เป็นป้ายของเอเจนต์บริษัทมีแยกออกไหม
พอแยกออกค่ะ
ครับแยกออกยังไงบ้าง
ข้อหนึ่งเลยนะคะป้ายของเอเจนต์ก็ต้องมีโลโก้ของบริษัทอยู่ถูกไหม่คะ
อาปิ้งปองนะครับ
ค่ะ
ป้ายของเอเจนต์ต้องมีโลโก้บริษัท
ใช่ค่ะ
นะครับหรือจะแบบมีมีเป็น pattern เลย
ใช่ค่ะเขาจะมีเป็น pattern ของเขาเลย
ใช่นะครับ
ค่ะ แล้วก็รูปแบบสวยงาม
ใช่นะครับ
ค่ะ
แล้วถ้าเป็นป้ายของเจ้าของบ้านอ่ะ
อาจจะเขียนผิดๆถูกๆเขียนยาวแล้วก็ แบบหมึกจางๆหน่อย
อ่าป้ายเหลืองๆ
ป้ายไม่ได้มาตรฐานประมาณนั้นค่ะ
<laughs> ฟังดีๆนะฮะท่านผู้ชมป้ายพวกนั้นแหละจะเป็นขุมทรัพย์สำหรับทุกๆคนนะครับ
ค่ะ
เหมือน Pirate of Caribbean เลยเรากำลังที่จะแบบ เดินทางล่าขุมทรัพย์
ค่ะ
ถ้าเราพูดคุยนะครับแล้วเรา โทรศัพท์ไปนะครับ พูดคุยก่อนเนี่ยเราอาจจะเจอขุมทรัพย์โดยที่เราแบบ ขุมทองเลยก็ได้
ค่ะ
นะครับแล้วก็อยากจะบอกให้กับ คนที่เริ่มต้น เริ่มต้นในช่วงแรกๆนะครับ ประเด็นก็คือ อย่า ตัดสิน ทรัพย์ไหนเลยนะครับ เพราะว่าทรัพย์ทุกทรัพย์เนี่ยเราไม่ไม่รู้ว่ามี story ยังไงนะครับอย่าไปคิดก่อนว่าเฮ้ย โทรไปแล้วนะครับจะแบบ เป็นเอเจนต์บริษัทแน่เลย เขาคงจะปฏิเสธเราแน่ๆเลยหรืออาจจะแบบถ้ามีเสียงในหัวแวบขึ้นมาว่าแบบอย่าโทรเลยเขาคง
ค่ะ
ไม่รับเงื่อนไขเราหรอก นะครับให้เราหยุด stop เสียงพวกนี้นะครับและลงมือโทรเลย
ค่ะ
นะครับอย่าคิดเยอะโทรเลยโทรก่อน action ก่อนนะครับแล้วก็ลองโทรเข้าไปตามเงื่อนเขาเรียกเงื่อนไขที่เราพูดคุยกันในคอร์สนะครับเราเจรจาต่อรองเพื่อที่จะไปแก้ปัญหาให้เขาจำได้ไหม อ่าจำได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ
ก็เป็นทิปง่ายๆในการที่เราจะหาทรัพย์จากการที่เราอะไรนะ สังเกตนะครับว่าทรัพย์ เนี้ยอยู่ใกล้ๆบ้านเรานะครับมีทรัพย์ไหนที่เขาขายบ้าง
ค่ะ
นะครับแล้วก็เวลาหนึ่งอาทิตย์เนี่ยก็เวลาขับไปขับมาขับไปขับมานะครับมีอะไรที่มันแบบประกาศขายเดี๋ยวเราจะรู้โดยสัญชาตญาณของเราถ้าเรามองหาเราก็จะมองเห็น
ค่ะ
นะครับ อ่ะโอเคอ่ะสำหรับวันนี้ใครได้ประโยชน์บ้างนะครับเวลาล่วงเลยมาเกือบชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับผมก็จะตอบคำถามแบบเนี้ย ทุกๆเดือนนะครับในช่วงวันพุธที่สองนะครับของเดือนนะครับเดี๋ยวจะแจ้งให้ทราบหน้าเพจอีกที่อ่ะถ้าใครได้ประโยชน์ยังไงนะครับพิมพ์มาคุยกันหน่อยนะครับมาตกผลึกหน่อยเวลาที่เราบีเคยแบบสมัยตอนที่เรียนมหาลัยไหม
ค่ะ
ตอนแบบทำ
ค่ะ
Excel อะไรบางอย่างหรือ Microsoft Word กำลังจะส่งอาจารย์นะครับพอเวลาที่เราพิมพ์เกือบจะเสร็จแล้ว
ค่ะ
ปรากฏว่า อยู่ดีๆคอมดับไปเลย
อืม
ไม่ได้ save รู้สึกยังไงบ้าง
ก็รู้สึก fail
ท่านผู้ชมรู้สึกใช่
ชั่วโมงหนึ่งกับการทำงานทุนมาลงทุนหนึ่งชั่วโมงหายไปหมดเลย
โอ้โห งานเข้าเลยใช่ไหม
ค่ะ
ทุกๆคนท่านผู้ชมรู้สึกยังไงบ้างถ้าเกิดว่าโอ้โหพิมพ์เสร็จแล้วนะครับอยู่ๆคอมดับเลย ลืม save
ใช่ค่ะ
นะครับเราก็เลยอยากจะให้ทุกคนเนี่ยทำกระบวนการทุกๆคนคงไม่อยากลืม save จริงไม่จริง
ค่ะ
เวลาที่เรานะครับพิมพ์สรุปหรือว่าเราได้ทบทวนเนี่ย เราจะ save ความรู้ของเราเนี่ยเข้าสู่จิตใต้สำนึกนะครับผมก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ย ทำการ save เข้าสู่จิตใต้สำนึกข้อมูลที่คุณทำมาแล้วทั้งหมดเนี่ยจะได้ไม่หายไปไหนนะมันก็ถูกบันทึกเข้าไปใน จิตใต้สำนึกของคุณนะครับคราวหน้าที่คุณจะเอามาใช้งานเนี่ยมันจะนึกขึ้นมาโดยอัตโนมัติเลย
ค่ะ
แบบนี้ดีไม่ดีอ่าถ้าใครดีนะครับพิมพ์หัวใจมาให้เราหน่อย
ขอหัวใจหน่อยนะคะผู้ชมเจ็ดท่านในนี้
<laughs> ใช่
<laughs> ท่านผู้ชมเจ็ดท่านแปดท่านในนี้
ครับเพจเราก็เพจใหม่นะประมาณปีหนึ่งนะครับผมก็
ค่ะ ทักทายกันได้
ใช้ทักทายกันเราจะได้รู้จักกันนะครับ
ขอหัวใจหนึ่งดวง
ใช่เมื่อกี้คุณตานะครับเดี๋ยวเราจะไลฟ์ประมาณสักชั่วโมงสิบห้าแล้วกันนะครับ
อื มค่ะ
อ่าเราจะมีตอบคำถามนิดหน่อย
คุณตาคุณตาบอกว่าเราต้องหาทรัพย์เฉพาะที่เจ้าของบ้านขายเองเท่านั้นใช่ไหมครับ
อ่ะ คุณตาบอกว่า
ถึงจะนำมาทำฟลิปแล้วคุ้มที่สุด นะคะค่ะ
อ่า ใช่ครับ
คำตอบคือใช่ค่ะ อ๋ออีกนิดอีกอีกทริคหนึ่งค่ะอย่างของบีล่าสุดนะคะที่ไปดูมาไม่จำเป็นต้องเจ้าของบ้านที่เราไปดูด้วยเสมอไปก็ได้นะคะ
อืม
กับเอเจนต์ก็ได้ค่ะ นะคะเอเจนต์ก็ถ้าเกิดเราเจอราคาที่ เราคิดว่าไปต่อได้สามารถต่อรองได้การทำงานเราก็จะง่ายขึ้นนะคะเราอาจจะให้เอเจนต์ช่วยในการเจรจา ต่อรองกับเจ้าของบ้านแล้วอาจจะให้พิเศษเขาเพิ่มก็ได้ค่ะ
อืมใช่นะครับ
ก็จะไม่เหนื่อยเราด้วยนะคะ ค่ะล่าสุดก็ได้บ้านมาก็ผ่านเอเจนต์เหมือนกันเขาก็ให้ความร่วมมือดีนะคะ แล้วเขาก็จะเจอทรัพย์ค่อนข้างหลากหลายแล้วก็เจอทรัพย์ ได้ง่ายกว่าเราด้วยทรัพย์เขาก็เยอะด้วยค่ะเพียงแค่เราเข้าไปพูดคุยแล้วเจรจากับเขาค่ะ
โอเคนะครับใช่คำตอบที่คุณตาต้องการหรือเปล่านะครับถ้าใช่นะครับก็พิมพ์หัวใจมาให้เราดูหน่อยก็ลองเอาไป
ค่ะ
adapt ใช้นะครับหรือว่าประยุกต์ใช้แล้วกันเพราะว่าบางทีมันไม่มีถูกไม่มีผิดนะครับมีแต่ถ้าเราลองแล้ว
ค่ะ
work อ่ะเราเป็นเหมือนกับแบบสวม mindset ของนักทดลองเลย นะครับ ไอน์สไตน์เขาบอกไว้ว่ามีแต่คนเพี้ยนๆเท่านั้นแหละที่อยากได้ผลลัพธ์
แบบ
ใหม่ๆแต่ทำอะไรแบบเดิมๆนะครับ
ค่ะ เดิมๆค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเราอยากจะได้ในสิ่งที่เราไม่เคยได้เราต้องทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำนะครับ
ค่ะ
เราก็จะได้ผลลัพธ์ที่เราต้องการแน่นอนนะครับแล้วก็ต้องทำซ้ำด้วยนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับระหว่างทางมันอาจจะมีท้อแท้บ้างมีปฏิเสธบ้างมาถูกทางแล้วครับเพราะว่าเวลาที่เราเจอปฏิเสธปฏิเสธล้มล้มเหลวล้มเหลวล้มเหลวนะครับ ความล้มเหลวเนี่ย เป็นอาหารหลักของความสำเร็จเลย นะครับถ้าเกิดว่าทำพลาดทำพลาดแปลว่าคุณมาถูกทางแล้วนะครับ
ค่ะ
อ่าใช่เลยนะครับ
อืม
โอ้ดีใจจังเลยวันนี้ก็เกือบจะชั่วโมงแล้วนะครับมีใครมีคำถามอื่นๆอีกไหมเอ่ย นะครับสมาชิกที่เข้ามา
ถ้าเกิด ค่ะสมาชิกเข้ามามีคนอาจจะยังนึกไม่ออกเนาะเพราะว่ามันในเวลาที่จำกัดถ้าเกิดนึกขึ้นได้ก็คอมเมนต์มาใต้ใต้คลิปนี้ก็ได้นะคะหลังจากที่จบการไลฟ์แล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อบมีแอดมินคอยตอบให้นะคะ
ใช ใช่นะครับหมิงบอกว่าทำเหมือนเดิมร้อยปีก็เหมือนเดิมครับใช่เลยนะครับกดหัวใจให้น้องหมิงสุด
อืม
หล่อของเราหน่อยนะครับ ก็อ่ะให้บีให้ให้ทิปแล้วกันเพิ่มเติมสำหรับหมิงเป็นโบนัสนะครับ
ค่ะ
เวลาที่จะแบบหาทรัพย์ยังไงให้ได้แบบปังๆแบบพี่บีบ้างอ่ะเพราะแบบโอ้โหพี่บีแบบทั้งสวยทั้งเก่ง นะครับนะครับชมเมียตัวเองทั้งสวยทั้งเก่งนะครับทำยังไงให้ได้ทรัพย์เยอะๆบ้างนะครับ
ค่ะก็ จริงๆแล้วทรัพย์มันก็มีเยอะแยะเลยเพียงแค่อย่างที่พี่มินบอกเนาะถ้าเกิดเราไม่มองหานะคะเราก็จะไม่เจอไม่มองเห็น <laughs> ค่ะก็คือเราโฟกัสสิ่งไหนเราก็จะได้สิ่งนั้นนะคะ สมมุติเราโฟกัสไปว่าเราต้องได้เนาะ มันก็จะหาเจอค่ะ
อืม
ค่ะมันมันมีเยอะเลยค่ะช่วงนี้ยิ่งคนแบบ ร้อนเดือดร้อนกันเยอะเนาะ แบบติดช่วงโควิดอย่างเงี้ยค่ะก็ทรัพย์เยอะมากคนก็ผ่อนไม่ไหวอย่างเงี้ยค่ะเราสามารถที่จะแบบไปไปดิวราคาได้เลยเยอะเลยค่ะตอนเนี้ย
ใช่นะครับ ขึ้นอยู่กับการลงมือทำที่มากพอนั่นเอง
ใช่ใช่ค่ะ
นะครับแล้วก็ที่สำคัญเลยนะ นักกีฬาระดับ ประเทศอะระดับโลกเลยนะครับหรือแบบไทเกอร์วูดนะครับ เขาเป็นนักกีฬาระดับโลกใช่ไหม เขาก็ยังต้องมีโค้ชนะครับ
ค่ะ
ที่แบบถูกต้องคอยแนะนำด้วยนะครับ
ค่ะ
การทำอสังหาริมทรัพย์ก็เหมือนกันนะครับ คุณต้องมีโค้ชนะครับหรือคุณต้องมีที่ปรึกษาที่แบบเคยทำมาแล้วนะครับแล้วก็เอาประสบการณ์เนี่ยมาแลกเปลี่ยนกันโดยเฉพาะคนในห้องเนี่ยจริงๆแล้วมีคนที่มีประสบการณ์เยอะเลยนะครับ ก็มาแลกเปลี่ยนกันแล้วก็ต้องเป็นโค้ชที่แบบมี mindset ที่ถูกต้องด้วย นะครับ
ค่ะ
โอเคไหมครับ อ่าถ้าเราไม่รู้อะไรนะครับหมิงเราก็ปรึกษาคนที่เขาเคยทำนะครับแล้วก็หรือบางทีเราอาจจะไป ลงพื้นที่พร้อมเขานะครับเราก็อาจจะได้วิชามาโดยที่เราไม่รู้ตัว แล้วก็วิชานี้เป็นวิชาเงินล้านนะครับเพราะว่าพวกเราเนี่ย ทำเงินล้านมาโอ้โหวนไม่จำกัดจำนวนครั้งได้หลายรอบแล้วนะครับถ้าเกิดว่าคุณตั้งใจทำจริงๆนะครับหรือคนที่เป็น เริ่มต้นใหม่ๆเนี่ยคุณทำได้แน่นอนนะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่ล้มเลิกไปก่อน
ค่ะ
อันนี้ฟันธงเลยนะครับ
น้องหมิงก็เริ่มจากศูนย์เหมือนกันค่ะเป็น นักศึกษาจบใหม่ก็เริ่มจากศูนย์เนาะเงินก็เงินก็น่าจะเริ่มจากการตั้งตัวแรกๆก็ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่จนแบบปัจจุบันน้องหมิงก็เป็นนักลงทุนเต็มตัวแล้ว
ใช่นะครับ
ก็เรียนรู้จากกลุ่มเราเนาะแล้วก็มี consult
โอ้ถ้าตอนยี่สิบห้าของผมเนี่ยก็
ค่ะ
ยังเป็นเล่นดนตรีกลางคืนอยู่เลยนะครับ
ค่ะ
เมื่อก่อนเป็นนักดนตรีนะครับ
ค่ะ
ใช่แล้วนะครับอ่ะมีใครมีคำถามเพิ่มเติมอีกไหมนะครับก็ อาจจะยังไม่ค่อย ได้แบบ connect กันมากเท่าไหร่แล้วก็เป็นไลฟ์แรกนะครับอาจจะคนไม่ได้เยอะมากมายแต่ว่าอย่างที่บอกนะครับ ปริมาณเยอะมันเป็นเรื่องของจำนวนนะครับแต่ว่า คุณค่านะครับมันเป็นเรื่องของ value นะครับก็คนน้อยๆแต่ว่ามีคุณค่านะครับก็ไม่เลวเหมือนกันเป็นมุมมองที่ work เหมือนกันนะครับสำหรับผมนะฮะอ่ะสำหรับใครนะครับที่ติดตามนะครับ ผมขอจบไลฟ์เท่านี้แล้วกันนะครับ
เวลาก็พอสมควรแล้วเนาะหนึ่งชั่วโมงใช่ค่ะ
พอสมควรแล้วนะครับ มีใครมีคำถามอีกให้หนึ่งคำถามแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ดีใจที่ได้มาไลฟ์ร่วมกันนะครับเราก็ไม่ได้แบบทำไลฟ์แบบให้ความรู้เลย
ค่ะ
นะครับคนก็มีถามเหมือนกันโอ้มันนี่มันเพจอะไรเนี่ยเดี๋ยวก็เป็นเรื่องการเงินนะครับเดี๋ยวก็เป็นเรื่องของการเกษตรนะครับก็บอกแล้วนะครับอสังหามันไม่มีขีดจำกัดนะครับความรู้ไม่มีขีดจำกัดอยู่ที่ว่าคุณจะหยิบตรงไหนนะครับแล้วได้คุณค่าหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าอ่านดู เขียนแล้วคุณรู้สึกว่ามันไม่มีคุณค่านะครับใจคุณก็รู้สึกว่ามันไม่ happy คุณก็ไม่ได้คุณค่าอะไรแต่ถ้าคุณมองในมุมที่คุณได้กลับไปอ่ะ นะครับเพราะหนึ่งประโยคของใครบางคนเนี่ยอาจเปลี่ยนชีวิตของใครสักคนไปตลอดกาลนะครับผมก็เจอมาแล้วเรียบร้อยนะครับอ่ะถ้าไม่มีนะครับเดี๋ยวถ้าใครมีก็พิมพ์คำถามเอาไว้แล้วกันนะครับเดี๋ยวผมจะไปไล่ตอบนะครับหรือตบสรุปให้หน่อยแล้วกันนะครับน้องเม้งสำหรับวันนี้นะครับเวลาหมดลงแล้วนะครับก็ต้องขอบคุณบีด้วยนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณตา นะครับขอบคุณหมิงด้วยนะครับขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามาชมด้วยนะครับมีบีมีอะไรที่จะฝากท้าย
เพื่อน ค่ะ
ไลฟ์นี้ไหมครับ
ค่ะ ก็ อยู่อยู่ที่ว่าเราถ้าเกิดเราเปิดเปิดใจนะคะยอมรับ นะคะ ไม่ว่ามันจะ ดูยากเนาะดูยากในสายตาของหลายๆคนแต่ว่าถ้าเกิดเปิดใจยอมรับแล้วก็เปิดใจที่จะกล้าลงมือทำนะคะผลลัพธ์มันก็ ไม่ยากค่ะผลลัพธ์ก็อยู่แค่เอื้อมเองนะคะ
ใช่นะครับ จริงๆแล้วมันง่ายถ้าเรารู้วิธีนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
ใช่ไหมครับ
ก็พยายามติดตามในเพจสมองอสังหานะคะก็จะมีความรู้ ในแต่ละสัปดาห์เนาะมาให้เราบางคนไม่จำเป็นต้องลงลงทะเบียนแบบซื้อคอร์สเราก็ได้
ใช่แล้วก็เป็นเพื่อนกันก็ได้นะครับ
ใช่ก็แล้วก็แบบบางคนนะคะฟังจากคลิปในแต่ละสัปดาห์ค่ะหรือพี่มินมาไลฟ์ให้ความรู้ในแต่ละอาทิตย์อย่างเงี้ยในแต่ละคลิปอย่างเงี้ยแล้วติดตามเรื่อยๆก็สามารถที่จะเอาความรู้เพียงเล็กน้อยเนี่ยไปสร้างผลลัพธ์ได้ ได้แบบเยอะเลยอะค่ะก็ก็มีหลายคนเหมือนกันนะคะแค่เพียงอยากให้คุณเปิดใจอะค่ะยอมรับแล้วก็ แล้วก็พัฒนาตัวเองว่าเรียนรู้แล้วก็สร้างผลลัพธ์ให้มันลงมือทำมันก็จะเกิดผลลัพธ์อะค่ะ อย่างที่บอกเนาะค่ะสู้ๆค่ะ
ใช่ โอเคนะครับก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะ
บอกเลยในช่วงสถานการณ์แบบนี้คน คนไทยด้วยกันเราก็ต้องช่วยกันนะครับเราก็เป็นมนุษย์โลกเหมือนกันเราอยู่ในโลกเราเป็นเราเป็นคุณคือผมผมคือคุณน่ะเราต้องช่วยเหลือกันนะครับเพราะว่ายุคนี้น่ะต้องช่วยเหลือกันจริงๆนะครับสำหรับใครที่ติดปัญหานะครับก็
ค่ะ ค่ะ
ติดตามชมได้นะครับหน้าเพจนะครับหรือว่ามีคำถามตรงไหนเนี่ยถ้าผมไม่ได้ติดอะไรผมก็จะตอบนะครับเข้าไปในห้องนั่นแหละ
ค่ะ จะมีแอดมินคอยให้คำแนะนำอยู่นะคะ
นะครับ ใช่นะครับก็ทำความรู้จักกับเพื่อนให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็เวลาทำงานเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ย
ค่ะ
ทำงานได้ง่ายนะครับแล้วก็ทำให้สังคมมันดีด้วย
ค่ะ
นะครับสำหรับเวลาในวันนี้นะครับก็หมดลงแล้วนะครับในวันนี้ก็ตอนหน้าเนี่ยจะเป็นหัวข้อของเรื่องของการตลาด ยุคห้าจี
อืม
นะครับการตลาดอสังหายุค
ค่ะ
ห้าจี เขาทำกันยังไงนะครับ
ห้าสี่
ใช่จากคุณอานัทเดวิลล็อกนะผมชอบนามสกุลพี่เขามากเลยสอนสร้างธุรกิจออนไลน์นะครับพี่คนนี้ก็ไปเจอกันในคอร์สทำวิดีโอนะครับเขายิง
อืม
ad โฆษณาโคตรแม่นนะครับเขาก็จะมาแชร์เรื่องของการแบบ
ค่ะ
ใช้การยิง ad โฆษณานะครับหรือ
ค่ะ
digital asset นะครับสำหรับการ digital marketing ในการทำการตลาดของอสังหาเพิ่มเติมด้วย
ค่ะ
นะครับเคยเห็นไหมสมัยก่อนเขาก็ไม่เคยไลฟ์ขายบ้านนะปัจจุบันนี้ไลฟ์ขายบ้านและขายได้ด้วยและขายดีด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
มีความรู้ยังไงเดี๋ยวเจอกันพุธหน้าสองทุ่มนะครับ
อืม
อ่ะนะครับถ้าเกิดว่ามีประโยชน์ยังไงก็อย่าลืมกดหัวใจกดไลค์กดแชร์นะครับส่งพลังงานดีๆให้กับพวกเราด้วยนะครับหรือแชร์วิดีโอนี้ให้เป็นประโยชน์กับคนที่คุณรักนะครับติดตามความรู้ใหม่ๆนะครับได้ที่หน้าเพจสมองอสังหานะครับหรือ
ค่ะ
YouTube สมองอสังหานะครับแล้วเจอกันใหม่นะครับอย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะครับเพราะคุณคือคนเดียวที่มีค่าที่สุดในโลกนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณตาและก็สมาชิกท่านอื่นๆด้วยนะครับเราพบกันใหม่กับไลฟ์หน้านะครับตอบคำถามประจำเดือน
ค่ะ
กันยายนขอบคุณพี่ด้วย
ค่ะขอบคุณค่ะ
สวัสดีด้วยนะครับลาไปก่อนนะครับ